สบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดีเบอร์สุขุสุคนเนาะสบายดีตอนเช้าๆตอนนี้สวรรค์กำลังสิออกนากับคุณปารวยค่ะเบิ่งในพากันแบบลืมคันจอกปะ
โอ้
พี่น้อง
พี่อยากออกช่อง ไม่ร้านลูกๆนี่ก็ได้ ไม่ทราบเด้
พากันเปียกเลยพี่น้องจ้าเดี๋ยวสวรรค์สิครับรถก่อนเนาะ เบิ่งป่าเดี๋ยวป่า
ทิพเขากับเปียกได้นี่เลย
ป้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวสิพากันเปียกมันก่อนไปค่ะ ไอ้แม่รุ่นโทรมาวันเขาได้ป่าว่าสันหาคุณนายมันเขาหาขึ้นมาเบิดระบอป่ายังบ่ได้พากันออกอยู่ไปค่ะ ไปพี่น้องจ้าระหว่างที่ในระหว่างทางที่ออกไปก็เดี๋ยวสิให้เบิ่งหอมๆเนาะฝนก็ถือว่าแห้งพอสมควรได้เบิ่งแบบคือบ่แห้งแต่ว่า
ว้าน้ำบานเลยแล้วเลี้ยงน่ะ
พี่น้องเบิ่งนี่ น้ำเต็มให้เต็มคันปี๊บ อู้ยพี่น้องเบิ่งแนะนำน้องนะเขาเจ้านั่น
น้ำบาน ว้า
น้ำป่าเขาสิไปเบิดแล้วอู้
อีแล้วเขาก็เก็บอีกยังไงร้อย
เก็บกระปูบ่จ้ะ
เฮ้ยมึงเก็บป่าแล้วเก็บกับพู เก็บป่าบ่ ฮะ
ป่าหน้าเอ้ยคำพี่น้องจ้าไปเบิดแล้วว่าซั่นน้ำบาน
ว้า เขาเราเก็บป่าบ่นี่
โอ้ยบ่เฮ็ดแยงมาขังไว้เนาะ
ไปลอยไปหาเก็บป่าไป
เสียดายเด้อเอ้ย ผูป่านะหาวแล้วพี่น้องจ้าไป กล้องก็สิอยากมั่วอยากยังอย่าว่าเด้อพี่น้องจ้ามันฝนลงถึกเด้อค่ะ ได้ป่าอยู่ไอ้คำ
ว้าทำกูจะเอาป่าจากอีลอยมันเขาหาป่ามาจาก
ป้า ดเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่นาได้ยินแต่แม่รุ่นว่าออกมาไว้เนี่ยว่าสัตว์เขาหาป่าขึ้นมาแม่นเบิดแล้วบ่สวรรค์ก็เลยให้เบาแป๊บออกไปก่อนเนาะพอดีว่าสวรรค์ถาปะรวย นี่พี่น้องน้ำเทนทางแล้วก็เต็มอยู่ เข่าขางทางฝั่งนี้ก็กำลังออกเลย อย่าว่ากันเด้อพี่น้องทั้งขับรถทั้งจับกล่องมันก็สิสั่นๆแน่ บางอันมันก็สิมัวกับเม็ดฝนถึก <laughs> ปะรวยนะฮาวแย่งๆอยู่ทางหลังนั่นเปียกไปแล้วสองละล้าน
หาเก็บป่า คิดว่าเอาผ้าผ่านคนแห้งคืออยู่นอนในเฮือนคือว่าคนบ่ได้แห้ง
เนาะปะมันนี่กับปู่แถวทางนี่พี่น้องจ้า
โอ้ยกระปูแถวหนทางเลย
อุ้ยป้าจะว่าแถวน้ำไรมีป่าจะเอาแย้งไปขังไป
โอ้ยหน้าเฮาแห้งลายแหละอีหน้าเฮาน่ะ
เอาแย้งไปขังป้า เดี๋ยวพี่น้องขับรถก่อนแป๊บนึงตอนนี้สวรรค์ออกมาหอดหน้าหอดเทียงแล้วพี่น้องจ้าแต่ว่าพ่อกับแม่ใส่ลงไปเผาตรงเบิดบ่เห็นจ้าคนมึงแนะนำเต็มเบิดเลยพี่น้องเที่ยวเดินเทียง ขณะเทียงทางเขาก็นำจนเต็ม <laughs> ทางลงนั่งหนาเงินอำมาลาแถวน้องน่ะก็จนบานเลยพี่น้องจ้า ปะ ลงตรงกันจ้า ว่าสิมีหยังบ่แม่เขาเอาขึ้นมากินเบิดแล้วบ่เด้ <coughs> เพราะว่าออกมาสาเนาะ พอดีถาปลารวยมานำกันเพื่อสิเฮ็ดอิหยังแล้ว ออกมาพร้อมกันกับป้า เมื่อวานนี่ก็เมื่อส่งป้าแล้วก็นอนบ้านเลยเนาะพี่น้อง บางมื้อสวรรค์ก็นอนบ้านบางมื้อก็นอนนาก็แล้วแต่เนาะ นอนไสก็ได้ อิสระเด้ <laughs> เอาแต่สิว่าค่ะไป ลงทง ไปเบิดแล้วบ่เด้สองสามหลังนี่ ไป
เอาทางเอายังลงค่ะ ป่าที่ร้าน
อ่ะสบุนไว้ยังก็
ไปพี่น้อง
<laughs> ป้าดยายเพิ่นเปียกพี่น้องน้ำย่อยก้นจดๆ
เดี๋ยวว่าลายลงตั้งแต่ตีหนึ่งยังเท่าปันนี้ก็มาปั่นเขา
ป้าดเขาว่าหาคุณนะพี่น้องจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งกันหัวหน้าท่านมาบ่
มาแล้วโลกเรา
เออใครอยู่สัเอายังแน่ไปห้ามเอาซาเล้งมาสัมมนาบ่ซาเล้งลงบ่
ย้อย มันอยู่ลงได้มันจมมันเปื้อนน้ำไหลรั่ว ไปเนี่ยโลดนะ
เอา หน่อยลง
เจ้าหาบซอยข่อยเด้อ
หน่อยลง
โอเคเดี๋ยวมื้อนี้ช่วงสายสิกินข้าวกลางทุ่งนาอีกแล้วพี่น้องจ๋า เนาะเดี๋ยวหาขู่หาทางอุปกรณ์ไปก่อนค่ะพี่น้องเบิ่งอุปกรณ์ที่ชุมเฮาสิไปใส่ป่าบ่แม่นหน่อยๆนะจ๊ะเบิ่งกระทัง กระทังใหญ่ทางในก็มีกระทังน้อย อีก 2-3 อันของพร้อมพี่น้องจ๊ะไป มีทางกระติกเบิ่งก็เลย
มันคนคือเขา
เอา <laughs> หามว่าใส่พี่น้องไปย่างพี่น้องเบิ่งแน่แถวทางลงก็มีแต่น้ำ อยากให้เบิ่งว่าชาวบ้านเฮ็ดหยังอยู่กับปลารวยแต่ว่ามันคือเบิ่งบ่ได้ เดี๋ยวรอสักครู่กล้องหน้ามันถ่ายบ่ได้แม่พี่น้องมันมั่วจักเป็นหยังน้ำเข้า อุกอังน้ำปัญหา
เพื่อลงหอยมันถูกแตกบ่อยเลย
ยกสูงๆป้าเจ้าก็หิวหูมัน เบิ่งแม่พี่น้องจ้าเนี่ยจะไปใส่ป่านี่โพดโพอะไร
ใส่ป่านะมันไม่มองใช่เลยพี่น้องเฮ้ย
ไปป่ายัง
ไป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 
พี่น้องเบิ่งตีว่าฝนตกแห้งสับเลย ฝนกำลังมาเลยบลืมบลืมสงสัยป่ากำลังเสื่อม
ไปเบิ่งป่า
จ้าเบิ่งดิ น้ำออกแต่น้องนะมันไหลหาบให้หน้าไปเลยค่ะ คิดว่าฝนบ่แห้งได้ปะปะ กระทังมันก็ต้องซอย กันพี่น้องสองคนน้ำไปย่างที่ฮอตลีแล้วน้ำบาดบานทีบเลยจากข้างหน้า
พี่น้อง พากันลงมาแล้วก็พากันย่อเลยสาววันกับยายรวย อยู่ไส
ในใส่ป่านะป้าป้าลองดูไปเว้ย พี่น้องจ้าเห็นไหม ดูสิไม่เห็น อย่าเพิ่มตา ให้เบิ่งแม่
มาเบิ่งสิ
อีพ่ออีแม่
เอาลงหมดบ่ได้เนี่ย
แต่คูณ
ตัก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 
โอ้โหป่าพี่น้อง
พี่ปารีเราเสียทาง
แล้วคนอยู่เพื่อนอยู่บ้านไม่ได้แห้งเลย
เอากระทังตักเลย
ว่าจะเชยอยู่บ่ ให้ร้อยแก่ทางออกมา
เบิ่งสองสามยายเถอะ
โคตรโพพี่น้อง
สุดยอดเลย
ตักบาทเดียวเต็มกระทัง
ครึ่งเลย
มันหลายอีหลีเลยพี่น้อง
มันสิออกมันสิออกเต้นออก
บ่ออกได้ลูก ไปเลือก แล้วก็เลือกปลาเค็งก็ออก
ป๊าด พี่น้อง มื้อวานนั้นบ่ได้แฮงส่ำนี้ มื้อนี้น้ำมาแฮงพี่น้อง ป๊าดโธ่
หัวบาด
พี่น้อง
มื้อที่ 2 แล้วพี่น้องจ้า
แม่น มื้อนี้เป็นมื้อที่ 2 ที่เผาปลาอยู่นี่พี่น้อง ฝนน่ะมาแฮงเรื่อยๆ พี่น้อง
กระสอบปลาค่อ
อันนี้ตัวที่เขาเอาขึ้นมาแล้วนี่ เต็มกระถัง ปลา อันนั้นก็คือปลา แล้วก็ปลาพี่น้อง
ปลาค่อนะ เลือกออก
โพดโพ
โอ้ย เอาไหมครับ ปลาเค็ง
พี่น้องเอ้ย อ่ะ เลือก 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 เลือก
เดี๋ยวมื้อนี้เบียร์สิมาเลือกปลา
เอาตอกมานะคะ
ตัวน้อยบ่มีแยกออกด้วยซอย ความมันหลายเหลือเกินพี่น้อง สิกินก็กินบ่หวาดบ่ไหว
แม่ เฮาต้องเฮ็ดไปกินหลายๆ เทื่อเนาะ
ขังก็บ่มีหม่องขังแล้ว
เอาขึ้นไปปล่อยใส่หนองไว้
โอ้ย เจ้าบ่ได้เจ้าปล่อยหาบ ขึ้นไปหาบแล้ว เห็นบ่ กระสอบข้างหลังกระสอบปลานี่นะ
เอาอย่าขึ้นไปช่วยน้อง
โอ้ย ตะวันนี่คือแมงอยู่กับ
เนาะ เฮ็ดแต่
ว้า พี่น้องเลือกปลาอยู่นี่เบิดมื้อ
อันนี้คือมื้อที่ 2
แม่น
บ้านพ่อเจ้าแม่เจ้าเขาอยู่เจ้า
ลีลุ่มนะเขาเจ้าก็ลงบ่
ลงแล้ว เผา
เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งอยู่ลีลุ่มอยู่พี่น้อง เดี๋ยว ทางนั้นก็พากันจี้ปลาพู้น พากันจี้ปลาอยู่แคมป์พี่น้อง น้ำมาแฮงเลยพี่น้องเอ้ย จนสิบ่ได้ยินหยังละฝนตกไง ปลา พากันลงมาตั้งแต่เดิกพู้น เขาเจ้าน่ะพากันลงมาแต่เดิกพู้นพี่น้อง
ออกเก็บบัดนี้เนาะ มันต้องกินปลาหลาย
ปลามันยังบ่ใหญ่เนาะ คันแม่นว่าคือตะกี้นะ โอ้ย เอาขึ้นมานะ ซ่ำนี่นะ แม่น บาดฮอดยามมันลงเลยพี่น้อง เห็นบ่ บาดที่มันลง บาดฝนมาอีหลี บ่ได้น้อยๆ นี่พี่น้อง ปลาที่เลือกไว้นะกะพู้น แม่น คันแม่นว่าตัวใหญ่นะ บ่มีบ่อนไว้ เฮ็ดปลาแห้งไว้เนาะ ไว้ทอด แม่น ปลาแห้งนี่ปิ้งก็แซ่บ เห็นบ่พี่น้อง ข้างนอกนะ แนมจะสิบ่เห็นกันพี่น้อง พุ้นนะ ข้างนอกนะ โพดโพ แม่น เลือก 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 พี่น้อง เดี๋ยวเขาย่อหลายบาทแล้วพี่น้อง เขาใส่ จนเขาได้ใส่กระสอบไว้ เฮานะออกมาสวยโพด ออกมานำหลังเขา แม่น เลือกบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ทั้งสิเอาไปเฮ็ดปลาแดก ทั้งสิไปปล่อยแน่ บ่ได้เฮ็ดปลาแดกเบิดดอกพี่น้อง กะปันๆ กันไปเนาะ มันหลายคน
เด้อพี่น้องจ้า ถ้าอยากสัมบรรยากาศแบบนี้ต้องสำคัญต้องมายามนี้ค่ะ แต่ว่า
แม่น
ทางอาจจะบ่มั่นใจ
ปลาก็เลือกบ่ทันแล้วพี่น้อง
หลายคน
ยกไปเลือกยกไป เพราะว่าน้ำมันแห้ง ปลามันลงหลาย
ขนาดย่างประมาณ
แต่ว่าต้องมีลูกนะ
ปลามันบืนแถวคันนาน่ะลุ่นๆ อยู่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้อยๆ เด้
นั่นแล้วให้ว่าไปบ่
ปลามันลงหลาย น้ำมันหลายวัน
ใครแต่เฮ็ดไว้สองบ่อนพี่น้อง โต่งกะ เฮ็ดอยู่ลุ่มแน่ เฮ็ดอยู่นี่แน่ มันก็เลยลัดกันนะพี่น้อง
เลือกเบิดก็ต้องยกใหม่ เลือกเบิดก็ยกใหม่
แม่น
อยู่นี่เบิดมื้อเลยค่ะ
เบิดมื้อเบิดเว็นเลยแหละ
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าค่ะ เบิดไปเผาปลามากิน
เดี๋ยวเวลาแต่เขาเจ้าเผาอยู่นี่ เขาเฮ็ดอยู่
จ้า มาฮอดนี้วันขออนุญาตลาเนาะ มาเลือกปลาก่อน ขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้มาส่งให้น้อง
แม่นแล้วพี่น้อง
อย่าพาเบื่อกันเด้อ เพราะว่าหน้านี้มันหน้าปลาลงค่ะ อาจจะมีแต่คลิปปลา
มันหลายช่องพี่น้อง รวมๆ กันอยู่ในนี่ กะอดเบิ่งไปแล้วพี่น้อง จังได๋กะฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บกับสาววันคือเก่าพี่น้อง ไปแล้ว